เอาเลยครับแต้มอยู่ที่สองสามครับป๋าเตี้ย อือหือป๋าแปงครับ ค่ายของ ศรีนครินทร์ครับ เนี่ยป๋าเตี้ยโอ้โหสดเหลือเกิน สดเหลือเกินนะต้องบอกว่าสดจริงๆ เดี๋ยวสดไหมสดไหม สดไหมครับ ป๋าเตี้ยวันนี้เนี่ยมาค่อนข้างที่จะสดเลยนะ สดไหมครับ สดโอ้ เอาละครับสถิตครับ แหลม โอ้โห วันนี้เราอยู่กันที่สนามของ ศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ แต้มอยู่ที่สองสามครับ ป๋าเตี้ยโอ้โหไปไหนอ่ะ ติดตามชีวิตป๋าเตี้ยครับตอนนี้นี่เขาเลื่อนเป็นโปรโมเตอร์สายเมียนมาแล้วนะฮะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันยืนคู่กับป๋าแปงสะพานแพงครับ จะเจอกันกับสถิตและแหลม แต้มอยู่ที่สามเท่าครับ ป๋าเตี้ยโอ้เปิดไปไหนอะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลอดนีออนเลยนะฮะหลอดไฟแสงไฟหลอดนีออน วันนี้เราอยู่กันที่สนามของศรีนครินทร์หกสิบสี่ครับ กับช่อง YouTube ตะกอ Official สี่ต่อสามครับ แหลมโอ้ ถือว่าอายุอานามป๋าแปงแล้วก็ป๋าเตี้ยพระรามสามน่าจะเยอะกว่าครับ ยังสดและห้าวเหมือนเดิมครับ แต้มอยู่ที่สามสี่ แปงสะพานแพง สถิตครับ โอ้โห โดนของแล้วนะวันนี้ <laughs> ฮะ เป็นยังไงนะมันมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง ป๋าเตี้ยน่าจะโดนเจ้าบ้านกระหน่ำแล้วครับ
เบอร์เสือเบอร์เสือ
สี่ต่อสามครับห่างกันที่หนึ่งแต้ม
เบอร์เสือสองร้อย
โยงมาด้านหลังป๋าเตี้ยครับ ยังไม่เต็มรอบครับโอ้โห ตะกร้อเงินแสนยังไม่เต็มรอบครับป๋าเตี้ย ยังไม่เต็มรอบครับป๋าเตี้ยวันนี้ยังไม่ขึ้นเต็มรอบ แต้มอยู่ที่สามสี่ครับ โอ้
เบอร์เสือเบอร์เสือ
วันนี้เราอยู่กันที่สนาม ศรีนครินทร์หกสิบสี่ครับมาชมเกมซ้อมนอกรอบของป๋าเตี้ยครับที่ศรีนครินทร์ นี่ฮะช่วยกันเล่นจริงๆฮะป๋าเตี้ย ฝั่งผู้บรรยายป๋าแปงสะพานแพงครับยืนคู่กับป๋าเตี้ยพระรามสามครับนะ จะเจอกันกับสถิตและก็แหลมนะครับ ค่ายของศรีนครินทร์สามสี่ แหลมเปิดเดียวจังหวะเดียวครับ เต็มแล้วครับเต็มหรือยัง โอ้โห เต็มหรือยังฮะ แต้มอยู่ที่สี่สามครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามเปิดครับ มาโอ้นี่ สดอย่างต่อเนื่องครับหลังจากฟอร์มล่าสุดเจ้าตัวไปแพ้นะ แพ้เด็ดแพ้เด็ดธนาคุสร้างลูมินัมที่สนาม พุทธบูชาสามสิบเก้าครับสำหรับป๋าเตี้ยพระรามสาม สดต่อเนื่องฮะอดีตตะกร้อเงินแสนในช่วงสี่ปีที่แล้วนะครับ ก่อนเปิดเพจเนี่ยเจ้าตัวตอนนี้ น่าจะเป็นตะกร้อเงินพันเลยครับสำหรับป๋าเตี้ย แต้มอยู่ที่สี่สามครับ เอาคลิปเดียวพอครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวศรีนครินทร์เลยนะครับ ที่ให้แอดมินได้มาทำคลิปมาในวันนี้ ศรีนครินทร์หกสิบสี่ครับนะฮะ
บ่ได้ลูกพี่บ่ได้สู่เลยมึงยกบ่เคยเห็นเลยแม่นว่าจะว่าเหรอ บอดได้เนาะ
สิบสองแต้มนะครับ
แต่ว่าว่าพี่จะหาเน็ตเป็นบ้าเนาะ
สามสี่ครับ เอาเลยครับ นะฮะ <laughs> ป๋าเตี้ยพระรามสาม เกมถือว่า เป็นเกมกระชับมิตรเลยครับกับเจ้าบ้าน ดูครับ ป๋าเตี้ยความแข็งแรงเนี่ยไม่เป็นรองจริงๆ เกือบจะอายุ อายุน่าจะประมาณห้าสิบกว่าแล้วครับจะหกสิบแล้วป๋าเตี้ย ความแข็งแรงต้องบอกว่าเป็น signature ของเขาเลยนะครับ แต่ก็เงินแสนจี๊ดจ๊าดน่าดู สามต่อห้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังพี่น้องชาวศรีนครินทร์ครับ อือในพื้นที่นี่ติดกับคอนโดนะ ก็ถือว่าแสงไฟเนี่ยก็ ก็ถือได้ในระดับหนึ่งครับ ห้าสามครับ เนี่ยป๋าเตี้ยโอ้โห ได้ตัวยกค่ายของสะพานแพงครับป๋าแป๋งสะพานแพง นี่ไหมครับ ครับแต้มอยู่ที่สามต่อห้าครับ อือหือจังหวะนี้ครับ เอาป๋าแป๋งสะพานแพงเปิดด้วยหัวครับ ยังไม่เต็มรอบครับป๋าเตี้ยโอ้โหใจเด็ดจริงๆเนี่ยเอาเลยครับแค่เปิดหัวจังหวะเดียวพอไปไหนครับเจ้าบ้าน โอ้โหจังหวะนี้ครับ อือหือโดนมวยประสบการณ์แล้วครับ เก๋าได้ที่เลยเกินป๋าเตี้ยวันนี้ สี่ต่อห้าครับ โดนเจ้าบ้านชิงนำที่หนึ่งแต้มครับ มาครับแหลม ถ้าเปรียบเทียบชื่อชั้นประสบการณ์แล้วเนี่ยป๋าเตี้ยน่าจะดูดีกว่าครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าเกมในบ้านเนี่ย แหลมและสถิตก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ ครับกดกดกดออก เอาละครับแหลมหัวบ้าโอ้ยเร็วจริงๆ
ผมในในเฟซหลังผมหยุดเอาเลยนะ
ผมผมชอบมันอัดคลิปวิดีโอมันมันคือคือมันใสกว่าใสกว่าเราเอาอะไรสดมา
ใช่ตอนตอนผมก็อัดอัดคลิปอะผมผมจะมีอีกเครื่องเนาะ
เออ ครับ
พอมันเชื่อช่วงอย่างเงี้ยผมกดหยุดเลย
ครับ แต่แต่เวลา
แต่ภาพมันจะไม่ค่อยโดดเท่าไหร่นะมันจะนิด
เออ แต่เวลาผมที่จะ ที่จะอัดคลิปของผมถ้ารู้ว่าคู่มันยาวๆเนี่ยผมจะลบของเก่าไฟล์เก่าออกออก
ไม่หมายถึงในแต่ละคลิปอะ
อืม
เราเรียกเรียกพูดถึงความจุโทรศัพท์นะในแต่ละคลิป คือถ้ามันล็อกนานๆคลิปมันจะนู่นอะสามสิบนาทีกว่า
โอ้เยอะมาก
แต่เราใช้หยุดเอาบางทีแบบ พอนี้ถือลูกมาเสิร์ฟหยุดไว้ก่อนเลยแล้วก็มากดตอนที่เขา
อืมครับครับ เอาละครับ มาดูเจ้าบ้านกันบ้างฮะ โอ้โหป๋าเตี้ย เจ็ดนาทีห้าวินาทีครับกับช่อง YouTube ตะกอ Official วันนี้มาดูคู่เล็กๆสบายๆครับ ในช่วงเวลาวันพุธนะฮะ เจ็ดต่อสี่ครับห่างกันที่สามแต้ม แผงสะพานแพง
ตั้งตรงนี้นำเฉย
นี่ฮะยังไม่เต็มรอบครับป๋าเตี้ยวันนี้ โอ้โห จิตใจ สถิต โอ้รักไก่เหมือนกันครับสถิตนะ เนี่ยในพื้นที่วันนี้เนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่าเราอยู่ในพื้นที่ของ ศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ มีใครกันบ้างมีหลวงพี่ป้างมีแหลมแหลมแท็กซี่แล้วก็หลายคนเลย แล้วก็แอดมินตะก้อโนเนมนะ นะครับแล้วก็หลากหลายเพจนะวันนี้ป๋าเตี้ยพระรามสามก็มา แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็ถือว่านั่งกันอยู่นะ ไม่ได้ไปไหน เนี่ยจังหวะนี้ครับมาดูนี่ฮะ เจ้าตัวนี่ก็ถือว่าเล่นดีนะเกมในบ้านเนี่ยแต่ไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อที่ไหนนะ นะครับส่วนมากน่าจะเป็นพัฒนาการมากกว่า แล้วก็ศรีนครินทร์นะก็แล้วก็บางนา นะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามนี่ก็ ถือว่ายังลงตัวแล้วครับ มาครับ แต้มอยู่ที่ เก้าต่อสี่ครับ ห่างกันที่ ห้าแต้ม ป๋าเตี้ยยังไม่ออกเต็มครับ นี่ฮะ โอ้โห โดนเจ้าบ้านแดง เลดอาร์มี่แล้วครับดูฮะ <laughs> ดูฮะอืมวันนี้เจ้าบ้านนี่นำเสนอได้ดี แปดแปดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีครับเก้านาทีละเจ็ดต่อสี่ นี่ครับป๋าเตี้ยยังไงเอ่ยยังไม่ออกเต็ม โอ้โห คือถ้าพูดถึงว่าแอดมินบอกได้เลยว่าใครประสบการณ์ดีกว่าจะอยู่ป๋าเตี้ยแหละแต่ตอนนี้ป๋าเตี้ยแล้วก็ป๋าแป๋งสะพานแพงโดน ฉีกนำกันเยอะครับ นี่ฮะ โอ้ไปไหนสถิตโอ้วันนี้โอ้ จังหวะนี้ฮะ ป๋าเตี้ยเนี่ยช่วงหลังๆในเจ้าตัวยังหาชัยชนะยังไม่เจอเลย เจ็ดต่อสี่ครับ อือหือระยะกันที่สามแต้ม เจ็ดต่อสี่หรือสิบต่อสี่ไอ้แป๊บนึง เอาเลยครับ โอ้ <laughs> จังหวะของ แหลมครับแหลมนี่ไม่ใช่แหลมแหลมแท็กซี่นะ แหลมแท็กซี่ไม่น่าจะดีเท่านี้นะ เอาเลยครับสถิต แปรซ้ายครับแหลม ขึ้นมาอีกรอบป๋าเตี้ย เรียบร้อยแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ ยังไม่ออกเต็มเหมือนเดิมป๋าเตี้ยยังกักกักจังหวะอยู่ หกต่อเจ็ดครับ เข้าช่องกลางแล้วครับ อือหือ โอ้โห เจ็ดต่อสิบครับ แต้มนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่หกต่อเจ็ดนะเจ็ดต่อสิบ อือหือป๋าแป๋งสะพานแพง เอาแล้วครับโอ้โหแปดต่อสิบ เอ้ยอะไรมันมันอาจจะไม่แน่แล้วครับ เนี่ยด้านซ้ายของสถิต แหลมเอาเลยครับจิตใจไม่นิ่งแล้วครับสถิตและแหลม ป๋าเตี้ยโอ้ เก้าต่อสิบแล้วครับ เอ้ยวันนี้ป๋าเตี้ยพระรามสามกับการมาเยือนที่สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่ตอนนี้อยู่เก้าต่อสิบแล้วครับ โอ้โห วันนี้
ผมจะเสียลูกเดียวพี่ไปทะเลเลย
โอ้ต้องรีบเกมจริงๆ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผ่านช่อง YouTube ตะกอ Official เลยเราเราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์นะครับ ในพื้นที่ของติดกับถนนบางนา พื้นที่ปลอดโปร่งนะติดกับคอนโดเลยก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับบรรยากาศนี่ค่อนข้างที่จะแอดมินบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ perfect ในระดับหนึ่งเลยแต่ถือว่าเป็น weight ใหญ่ไหม ไม่ค่อยมี weight ใหญ่แต่ถือว่าเม็ดเงินเนี่ยอืมใช้ได้เหมือนกัน ในสนามแห่งนี้นะครับแข่งขันกันน่าจะประมาณหลักๆเลย รับแขกน่าจะเปิดหลักๆเลยวันพุธนะฮะวันนี้ตรงกับวันพุธพอดี นะครับก็ถือว่ามีเพื่อนสมาชิก คอสายเดิมพันเยอะแยะเลย นะครับ มาครับ แต้มอยู่ที่ สิบต่อเก้าครับป๋าเตี้ยพระรามสามป๋าแป๋งได้ที่เก้าแต้ม โยงที่เอาเข้าช่องกลางครับป๋าเตี้ยบอกให้ปล่อย โอ้สถิตไม่ก้าวครับโอ้ ดีฮะลูกออกครับ สิบเอ็ดครับ อือ สิบเอ็ดเก้า จีที่ป๋าเตี้ยฮะ เป็นยังไง เอาเลยครับสถิตสถิต โอ้โหป๋าแปงสะพานแพง เรียบร้อยยังออกไหมยังโอ้ โอ้ลูกตะกอ เนี่ยเนี่ยมัวแล้วฮะ
ก็รับไปแล้วเนาะ
โอ้ อยู่ในพื้นที่อันตรายอยู่นะยัง เก้าต่อสิบเอ็ดนี่ก็ถือว่ามีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกัน มาครับสถิต อือหือโอ้ยโทษครับโทษ เออ สิบเอ็ดต่อเก้าครับแต้มเดียวเท่านั้นฮะ มาครับป๋าเตี้ย โอ้ยต้องมุดแล้วฮะ ล็อกจริงๆวันนี้ป๋าเตี้ยและป๋าแปง อืม ล็อกจริงๆครับ เก้าสิบเอ็ดครับห่างกันที่สองแต้มโอ้ นี่ฮะถ้าขึ้นมาอีกสักแต้มหนึ่งก็น่าจะดีเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางด้านแหลมแล้วก็สถิตเนี่ยช่วยกันต้อนดีจริงๆฮะเก็บในบ้าน
ลงขาซ้ายเลยแหลม
สิบเอ็ดต่อเก้าครับห่างกันที่สองแต้ม ป๋าเตี้ย เต็มรอบไหมยังไม่เต็มสถิตครับแปรขึ้นแปรขึ้นอีกหนึ่งจังหวะซันแบ็กเลยเอ้า โอ้โหจังหวะนี้ครับ จังหวะสุดท้าย ช่วยกันเล่นจริงๆครับโดยเฉพาะป๋าแป๋งครับ เปิดด้วยขวาดื้อๆเลยฮะ โอ้โหลูกไม่น่าจะได้
มึงเสิร์ฟเข้าหัวมึงก็
ยังทำได้ครับป๋าแป๋งสะพานแพงฮะ โอ้เปิดด้วยขวาครับเมื่อสักครู่ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่ นาทีสี่สิบวินาทีครับ เก้าต่อสิบเอ็ด มาแล้วครับโอ้แต่ก็เงินแสนป๋าเตี้ยวันนี้ วันนี้เราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์นะครับ สิบเอ็ดเก้าครับ มาครับป๋าเตี้ย เต็มรอบไหมยังไม่เต็มครับโอ้ยเนี่ย คือต้องบอกว่า ป๋าเตี้ยเนี่ยอาศัยประสบการณ์จริงๆนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าความฟิตมีความลงตัวทางด้านการเล่นในสนามอย่างนี้ต้องยกให้ที่สถิตแล้วก็แหลมเลยครับ แน่นอนกว่าแล้วก็ ชินกับสนามได้ดีกว่า เก้าสิบเอ็ดครับ สถิตครับเอา ไปไหนครับจังหวะนี้ อือหื ม เกือบไปแล้วครับ โอ้เกมเสิร์ฟของ ทีมงานป๋าเตี้ยเนี่ยก็ถือว่าเริ่มที่จะกดดันเกมรับสถิตได้มากขึ้นเลยครับ ต้องรีบปิดเกมให้เร็วเลยครับ สิบเอ็ดเก้า มาครับป๋าเตี้ยเรียบร้อยไปแล้วครับ